พี่โอเว่นเขาก็เลยแมสมาให้
โอ้ยเป็นสีที่อยากได้พอดีเลย พี่กวิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณดีกว่าขอบคุณนะครับ
อะไรอ่ะ
ทำทำถามหาด้วยเออนี่
พี่รันมาครับมาครับพี่รัน
นี่ คุณกันดำกำลังเก็บแต้มอย่างขมักเขม้น
นี่นี่เราเจอมิสเตอร์ช่องคุณครูตุลนะครับ
ขออนุญาต
มิสเตอร์ดอลลี่
สวัสดีค่ะวันนี้เราเจอแบบว่า
ให้ให้มันมาทางเนี้ย
กดเวลาแล้วกดเวลา เฮ้ยเข้าล็อกเข้าล็อกบิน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 
อาจารย์นันเอ็น
ให้หมดเลย
นะคะ
สวัสดีค่ะ ทั้งหมดกี่หลุม
พี่กวินยืนรอ หลังจากที่ไป ไปส่องจุ่มนานนะคะ พี่กวินรอรอมา
เพราะว่า
มึงเอาหมาลงมาก่อน
โอ้ยคุณลูก้าบอกว่าอิดคนได้ซีเป็นของขวัญวาเลนไทน์ใช่
ไม่ถ้าเกิดว่า
ซื้อเข็มแต่คุณโมสสวัสดีค่ะ
เอาลงไปครั้งแรกก่อนอ่ะ
ขอบคุณคุณบีนะคะ คุณเชอรี่นะคะ ที่กดติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ ดี วาย เอส วี นะคะ ที่กดติดตามค่ะ พี่ตองบอกว่าดีนะยังไม่เข้าวงการจุ่ม
เห็นป่ะ
ใช่ค่ะพี่ตองโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวพี่กวิน ในที่สุดน้องก็มา
ได้แม่นี้ค่ะ
นี่คู่เลย
ค่ะ
เมื่อกี้ตอนก่อนได้รับของขวัญคุณเวนไง
พี่มี่สวัสดีค่ะ
นี่ครับ นี่ทักมาช่องพี่บัวได้เลยนะ น้องบัวเลิฟสตอรี่
พี่กวินต่อเปล่า
พี่วินต่อ
ต่อเปล่า
ลองนี้
หามันร้อนแล้วให้ครูดีกว่า
แฮ่น้อง
เฮ้ยมันอาจจะไม่ร้อนก็ได้เอาลองเผื่อพี่กวินเหรียญเดียว
อ่า
พี่กวินเหรียญเดียวบินเอา
อ้าวน้องบัวใช่พี่ตองทักทาย
มันที่มันที่มันแล้วนั่นน่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
บินเลยพี่กวิน
ตรงนั้นมันที่มันแล้วนั่นมันจะหมุนขวาแรงนิดนึง
อาการขาร้อนเป็นยังไงคะ
เออ มันคล้ายๆหัวร้อนนะครับ ต้องเอาไปจับ
เฮ้ย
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 โอ้ย
ลอยลอย
ยังได้อยู่
ขาร้อนก็คือเหมือนกับว่าขามันจะ
เหรียญนะ
ทองแดงอะ
ให้แป๊บ
ทองแดงข้างในอะครับ มันจะเป็นตัวบังคับกลไกด้วยทองแดงนะถ้าทองแดงมันร้อนก็อาจจะทำให้ กำลังคีบอะตก
แต่ถ้าแต่ถ้าหัวร้อนนะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะอุ่นๆ จับก็จะอุ่นๆฮึบเฮ้ยมาได้
จะหมดเลย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละท่านี้เลยพี่
เอ้ยมาแล้ว เอ้ยเชียร์มวยกันเหรอ
สองเหรียญก็ลง
แต่ละใครทิ้งก็ไม่ยอมเล่นต่อ
เหนื่อยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งครับจัดให้
สองเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่
สองเหรียญครับ ไอ้ที่ลากมายี่สิบกว่าเหรียญ
นี่ขอบคุณน้องบัวด้วย
โอ้โหพูดแล้วน่า
ต้องขอบคุณ
เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟก็ได้
หยอกครับหยอกหยอก
เย้
สุดท้ายแล้วนะฮะพี่กวิน
แต่ว่า
พี่กวินทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะพี่
โอ้โห พี่กวินไม่ค่อยถูกกับน้องตัวกลม
ผมยากมาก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 ถ้ามัน
ใช่
ถ้าเป็นตัวกลมๆมันจะมีความกลิ้งนะ
กลมๆ
มันมันจะมีความ
ไม่ได้แล้วผมหมดแล้วจบ
อืม
มามามาแล้วต่อพี่ไข่
อ่ะพี่กวินลอง
เหวี่ยงปึ้งนี่ลงเลยนะพี่กวินถ้าเข้าล็อกดีๆ
เมื่อกี้ก็ครบผมก็ครบไปตัวนึง
เหรียญเดียว
ไม่
เหวี่ยงแรงๆผมว่าต้องเหวี่ยงแรงๆแล้วเข้าล็อกเนี่ยล็อกข้างแก้มมันเนี่ย
มันจะต้องหาขางด้วย ไม่เนี่ยผมใช้สูตรเดิมที่ของพี่ไข่เดี๋ยวดูนะ
อ๋อเหรอฮะ ครับ
อาจจะไม่ต้องเหวี่ยงก็ได้
ที่เข้าท่ามานะ
ไม่ใช่ครับมันเขาเรียกว่าสไลด์ขาแต่เมื่อกี้มันมันมันโดนไม่กลางตัว
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต้องเหวี่ยงเพราะถ้าอย่างเงี้ยเวลามันสไลด์มันไป
มันเข้ายาก
มันไปทางนู้น
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็พยายาม ปึ๊บ
เฮ้ย
เขี่ยมัน
ก็ได้อยู่นะ
เขี่ยมันทีละนิด
คุณสั่งบอกว่ายากครับ
ยากยาก
ยากยากถ้ามันไม่มีแขนขาแบบเป็นกลมๆอย่างเงี้ย
ยากเพราะว่ามันน้องมันตัวกลม
เห็นไหม
เพราะถ้าง่ายร้านก็คงเจ๊ง
<laughs>
อ่ะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยบางที
ก็มีตัวยากตัวง่ายสลับกันไปดู
เนี่ย ตัวเขาเรียกอะไรนะพี่ไข่ตัวตัวน้องมันมันมีขาให้งับแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเราจะเหวี่ยงยังไงให้มัน
เนี่ยอย่างเนี้ยล็อกล็อกเข้าง่ามที่พี่บอก
ใช่
ปึ๊บ อืมใกล้เคียง
โอ้โห
มันยกขาได้ แต่ตัวมันจะมีป่องถ้าตัวมันเกยป่องนี่ผมชอบเลย
ครับเรียบร้อยปิดจ็อบ
โอ้โห
เย้
เออชิว
นี่นะครับ
ผมไม่เอาครับยากไปอ๋อได้แล้วได้แล้วครับเพื่อนๆบางทีเหมือนจะได้แต่ก็ได้นะเหมือนจะ
อันนี้
เอ้ยเหมือนเหมือนจะได้ก็ไม่ได้เหมือนจะไม่ได้ก็ได้นะเพื่อนๆคือมันก็แล้วแต่
แต่ที่พี่กวินจะมีทฤษฎีหนึ่งว่าทุกสูตรทุกเทคนิคนะครับแพ้คนตั้งตู้หมดเพื่อนๆต้องดูตู้ให้เป็นนะครับดูร้านให้เป็นว่าร้านไหนเล่นสนุก
เล่นที่ไหนเหรอครับ ยักษ์คู่ตู้คีบค่ะ ฮึบอุ้ยโดนหัวไหม
นี่ไง
โอ้โหได้แล้วเอา
คิดถูกที่กดพุงเย
เย้้ถ่าย
อะ
คลิปอืม
อย่างนี้เลยถ้าตัวกลมเนี่ยพี่กวินมีสูตรอยู่ปั๊บ
โอ้โหอ่ะ
โอ้ยไม่ไม่ถึงเอาเอายายา
เฮ้ยเอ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 าโอเคได้น้องหัวฟูแล้วเย้
แต่ถูก เย้ เดี๋ยวไม่กี่วันพี่กวินจะมีปล่อยน้องๆต่อในราคาถูกกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะสวัสดีค่ะ
เย้